สวัสดีท่านผู้ชม ขอต้อนรับ
สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PDM Channel เนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่ง
มื้อนี้ก็จะนำเสนอภาพการขั้นตอนการ
อาชีพคนเลี่ยมพระ
เฮ็ดพระเนาะ เลี่ยมพระของไอ้
ขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดเนาะ
คนเลี่ยมพระเนาะ มาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ การเลี่ยมพระ การอัดกรอบพระนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามเนาะ นับเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่คนบ่ค่อยเฮ็ดกันเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการเลี่ยมพระพี่น้อง เริ่มแรกเราก็เอาพระมาวาดรูปลงบนไอ้บล็อก เราสิเฮ็ดบล็อก ก่อนเราสิเลี่ยม ก่อนเราสิอัดกรอบเนาะ หลังจากที่เราได้วาดได้บล็อกแล้ว เราก็จะมาตัดเป็นบล็อกเนาะ เพื่อที่เอาพระเข้าในตรงกลางแล้วก็อัดกรอบ เป็นขั้นตอนการอัดกรอบพระเนาะ ที่สิบ่ค่อยเห็นคนฮู้ บ่ค่อยมีคนฮู้เนาะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ใช้ความพยายามสูงกับความใจเย็นเนาะ หลังจากเราได้รูปได้แบบแล้ว เราก็สิมาเจาะเป็นบล็อกบัดนี้ สำหรับอุปกรณ์ก็มีพวกแผ่นพลาสติก และเครื่องมือเราก็มีเลื่อยฉลุ แล้วก็สว่านเนาะ แล้วก็พวกตะไบพวกหยังเนี่ย พวกเครื่องขัดเครื่องหยังนี่อีก เป็นเครื่องมือที่ประกอบในการอัดกรอบพระเนาะ สำหรับขั้นตอนต่างๆก็ จั่งพี่น้องที่เห็นในคลิปนี่ล่ะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแน่เนาะขั้นตอนการอัด ก่อนจะมาอัดเป็นรูปกรอบพระเนาะ หลังจากเราเฮ็ดบล็อกแล้วเราก็มาขึ้นรูปเนาะขึ้นรูป เป็นรูป กรอบเนาะ สำหรับการขึ้นรูปเราก็จะเผาไอ้แผ่นพลาสติกแล้วเราก็ใส่ปั๊มลม อัดเป่าขึ้นให้มันขึ้นตามบล็อกที่เราเฮ็ดไว้ หลังจากเรา อัดบล็อกอัดอันแล้วเราก็ จะเอาแผ่นพลาสติกมาประกบกัน ประกบแล้วเราก็สิใส่กาว ประสานกาวหยอดเนาะ กาวประสานพลาสติก เพื่อให้มันติดแน่นเนาะ เราจะปล่อยไว้ประมาณจัก5 นาทีเนาะ หลังจาก
แล้วเนี่ยไปมาเรียนโทรศัพท์
แล้วเราก็มา
ต่าง
ตัด
เออ
ตามรูปที่เราเฮ็ดเป็นบล็อกเนาะเราก็มาขัด
ได้เออ
ทำการขัด
ได้
เก็บรายละเอียด เพื่อให้มันเป็นตาเบิ่งขึ้นกว่านี้เนาะ เราจะขัด ด้วย
เอาเลยรับสายเลย
กระดาษทรายเนาะ
วันนี้เอาไปเปลี่ยนเรื่องโทรศัพท์
เรียกว่าเครื่องขัด
ลูกแก้วก็เปล่าอย่างอุ้ยแต่
ย่าน
ที่เป็นเครื่องมือ
ก่อนแล้วปุ๊บปั๊บ
ถ้าเป็นสีห้อยตาย
ประจำของช่างที่เขาใช้กันเนาะ
เลย มารับสายโอ้ย ไปง่ายนี่ลูกแก้ว
ย่ามเปล่า
ไปกันหน่อยยังเปล่าเลยนี่นะ
หลังจากขัดแล้วเราก็มาเจาะรูเพื่อจะใช้ห่วง เป็นว่าขั้นตอนอันสุดท้ายเนาะ เจาะรูเพื่อว่าจะใช้ห่วงใส่ที่จะห้อยกับ ไอ้สร้อยเนาะสำหรับห้อยคอห้อยหยัง อันนี้ก็คือขั้นตอนการ เข้ากรอบพระ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะก่อนที่ออกมาเป็นรูปจั่งซี้ ที่เขาใช้กันอยู่ทั่วๆไปเนาะ มันเป็นขั้นตอน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็มี เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อว่า ได้รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะ หลังจากเฮาขัดเรียบร้อยแล้ว รูปมันจะออกมาในแบบนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเรียบร้อยบาดนี้ คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
มาเลย นั่งเว้าหยังได้